สวัสดีครับนเรียนสำหรับท็อปิกของคลิปวีโอในวันนี้นะครับเราจะพูดเกี่ยวกับ arithmetic with integers นะครับเป็นหัวข้อของ integers คือจำนวนเต็มนะครับ so, uh, we have four topics to talk about today the first about adding adding How to add. The second one subtracting the third one about multiplying and the last one for this topic dividing. Han So right now shall we begin with this chart? เดี๋ยวเราทำการเริ่มต้นนะครับ Just review you again The rule how to add how to subtract how to multiply and divide the integers อ่าสำหรับข้อมูลของวันนี้นะครับอ้างอิงมาจาก online math learning com นักเรียนสามารถ s e a r h h ดูข้อมูลในทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับโอเค just review you the integer r u l s นะครับกดของจำนวนเต็ม first one add how to add จะทำการบวกยังไงนะครับมีแค่2อันนะครับนะักเรียนครับซึ่งถ้านักเรียนฟังอย่างตั้งใจนะักเรียนจะเข้าใจในบทเรียนนี้แน่นอนนะครับเขาบอกว่า same size same size เครื่องหมายเหมือนกัน ให้ทำยังไงโอเค Same s i g n Add ให้ทำการบวก And take the s i g n และก็เครื่องหมายคงเดิม look we have negative 3 plus negative 4 negative ลบ plus negative Same s i จะเห็นว่า2ตัวเนี้ยเป็นลบเช่นเดียวกันให้ทำการ Add นั่นหมายความว่า Add อะไร เอาตัวเลขครับมาแอดกันดังนั้นเอาตัวเลขมาแอดกันก่อนเลข7เนะี่ยมันเกิดจากการที่เราเอาตัวเลขคือ3รวมกันกันกบ4ซึ่งได้7จากนั้น take the s i g n ให้เอาเครื่องหมายคงเดิมเป็นลบดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ได้ออกมาเป็นลบ7 negative 7 below the next example 3 plus 7 3 Sign ของมันเป็น Positive 7 Sign ของมันก็เป็น Positive The same Sign Add Add Number ครับ3กับ7รวมกันได้10แล้วก็เช็ค the Sign ก็จริงๆแล้วมันคือบวก10แต่มันไม่มีใครเขียนเครื่องหมายบวกไว้ในกรณีที่จำนวนนั้นเป็นบวกเราก็จะเขียนแค่ตัวเลข10นะครับโอเค the next หาทำการรวมกัน add แต่ว่ามันเป็น d i f f e r e n t sign เครื่องหมายของตัวเลขมันต่างกันละ่ะจะทำยังไงเขาบอกว่าให้ทำการ subtract subtract คือให้ทำการลบครับลบ and take the s i z e of largest จากนั้นให้ใส่เครื่องหมายของตัวที่มันมากที่สุด t a k e a look we have negative f ลบ plus n ซึ่งมีเครื่องหมายเป็นบวก different sign นะครับให้ทำการ subtract subtract ก็เอาตัวเลขมาคิดครับ9 subtract นะครับเอาตัวเลขมาลบกันซึ่งมีค่าเท่ากับ4 ับ 4. และเขาบอกว่า and take the s i g e of the largest ให้เลือกเครื่องหมายที่มันมากที่สุดจะเห็นว่ามีบวกถึง9ตัวมีลบแค่เพียง5ดังนั้นไซน์ที่เลือกมาคือเป็นบวกบวก4แต่มันเป็น positive ดังนั้นไม่ต้องเอาเครื่องหมายบวกมาไว้ข้างหน้าคำตอบก็คือเลขเลข4นะครับ next example we have -13. negative 13. n e g a t i v e plus e i g ตรงนี้เป็น positive difference s i z e subtract เอาสิบลบออกนะครับสิลบด้วยแซึ่งผลต่างของมันคือเลข 5. 5คือผลต่างของตัวเลข นะครับเนี่ยคือ5จากนั้น take the sign of largest จะเห็นว่ามีลบถึง13ตัวแต่มีบวกแค่เพียง8ตัวดังนั้นค่าที่ได้ออกมาคือลบ5 the next one how to subtract หากมันเป็นการลบกันบ้าง นะครับหากมันเป็นการลบเอาจํานวนมาลบกันจะทำยังไงเขาบอกว่าให้ทำการ change เปลี่ยน change to add change เพื่อให้เป็นการบวก the opposite ดังนั้นทำยังไง take a l o o from this example we have negative 3 minus 4 is very easy the first one ตัวแรกคิดเหมือนเดิมลบ3 then you have to change the sign change minus sign to plus sign เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกซะนะครับ then change to opposite number the opposite number of PP, opposite. O.P.P. opposite, opposite number, of positive 4 is negative 4 Then you have to follow addition rule จากนั้นให้ทำการ follow กฎของการบวกจะเห็นว่า same sign add เห็นไหมครับลบลบให้ทำการเอาตัวเลขไปรวมกันซะ3รวมกันกับ4ได้7 then take the sign คำตอบคือลบเ next we have negative 5 minus negative 9. n e g a t i v e 5, change minus sign to positive sign change to positive sign and The opposite number of negative 9 is 9. In these terms, if you observe, two numbers are different, right? So if the two numbers are different, you just subtract the number. ลบ5ซึ่งมีค่าได้เท่ากับ C จากนั้น choose the sign or take the largest sign จะเห็นว่า9เป็นบวกมีบวก9ตัวมีลบ5แค่5ตัวดังนั้นเครื่องหมายเป็นบวกคำตอบคือ C it's very easy โอเค so next the next topic talk about multiplying and dividing คือการคูนและการหารอ uh, สองอันเนี้ยจะมาด้วยกันเลย the same side positive same side positive answer but the different side negative answer นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับ more example for understanding this topic นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับถัดไปเนาะ ที่ทำการอาธิบายให้นักเรียนนะครับสำหรับตัวอย่างถัดไปนี้นะครับนักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดเอกสารนะครับลองไปทำดูได้นะครับตามาที่อยู่ข้างบนนี้นะครับคราวนี้เรามาดูการบวกการลบการคูณและการหารอีกรอบหนึ่ง How to add บอกว่าคงจำได้นะครับ Same sign add different sign subtract มาอันแรกเลย The sign is positive Second number the sign is negative Different sign subtract หาผลต่างของตัวเลข 11 Choose the l a r g e s t s i ิสเลือกเครื่องหมายที่มากลบมีตั้ง96บวกมีแค่เพียง85เท่านั้นคำตอบคือลบ11โอเค The next โอเค I decide to choose number 10 n u m b e r 10 negative n egative, the last one positive. first, you have to group. Uh, อันดับแรกเนี่ยน่าจะคนที่จะต้องทำการจับกลุ่มเพื่อมารวมกันนั่นเลยจะเอากลุ่มไหนมารวมกันก่อนเพื่อให้ง่ายที่สุดก็ควรที่จะต้องเป็นกลุ่มนี้นะครับ negative plus negative same sign แล้วก็มันเป็นการบวกด้วย ให้ทําการ add เลยนะครับซึ่ง72กับ30เอามาค o m b i n e กันได้เท่ากับ102แล้วก็ take the sign เครื่องหมายเหมือนเดิมจากนั้นทําการ plus บวกด้วย10จะเห็นว่าลบ102โอเค this one negative number the first negative number and the second one Positive. Different s i g n Subtract ดังนั้น102กับ10ผลต่างคือ92 Choose the largest side, the largest side ก็คือมีลบถึง102ตัวคำตอบคือลบ92แบบนี้นะครับโอเค the next subtracting integer, subtracting integers มาดูการลบบ้าง วิธีทำนะครับ so I will show y o u a solution beside ก็1ลบ3 solution เปลี่ยนเครื่องหมายลบ change the sign change ไม่ s s าใ t o uh, t o addition sign or plus sign then find the opposite number of 3 is negative 3 then just add, d i f f e r e n t s i z e subtract เครื่องหมายต่างกันละให้เอาตัวเลขไปลบกันดังนั้น3กับ1ต่างกัน2 choose the largest s i z e ลบโอเ o next take a look number 2 for number 2, w e have t o m i n negative 5 change m ง n u s size to plus s i then find the opposite of negative f i s 5 the answer is 7 okay, หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับสำหรับการลบเพราะมันกงงง่ายๆคราวนี้เราไปหัวข้อของ multiplying, multiplying, how to multiply, if you remember just now The rule is yes. same sign positive answer, same sign, ลบกับลบ same sign positive answer, 4 times 12, 48, the answer is 48. ไม่ต้องเอาเครื่องหมายบวกข้างหน้ามานะครับโอเค next. Take a look. Different sign. Number seven. Negative times positive. Different sign negative answer. That is negative 12. Okay, one more number 10. We have negative, negative, positive. Look. The first one. If we multiply negative and negative, it will be positive, right? And then positive times positive. The answer it should be positive number. Okay? So now we multiply number nine and number six. Nine times six times two. Nine times six times two times two is one hundred eight. So our answer is one hundred eight. That's all. And the last topic or about dividing integer the same as multi multiplication the integers uh, negative is, is divided by positive that is negative answer' it's negative add positive divided by negative is negative negative 5 okay one more negative divided by negative, it will be positive answer that is positive 10 the answer is 10 so I have sorry so I think you will understand this topic today and I have one extra homework for you for Google Classroom แล้วก็ลองไปทบทวนแบบฝึกหัดนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันในชั่วโมงถัดไปครับสวัสดีครับ